สมัยเด็กก็คงประเภทมุ่งทำงานเอา target เป็นหลักนะครับ แล้วก็คงจะเน้นนะครับในเรื่องของ result เป็นหลัก แต่พอเราขึ้นนะครับผ่านการบ่มเพาะ ผมคิดว่าผ่านขบวนการผ่านมาหลายตำแหน่งเนี่ยจนกระทั่งมาระดับบริหารเนี่ยผมคิดว่าถ้าตัวเองอยากจะเป็นเนี่ยผมคิดว่าเราอยากจะเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนเป็น inspirational leader นะครับสามารถที่จะสร้างจุดประกายนะครับให้ตัวทีมของเราเนี่ยสามารถที่จะดึงศักยภาพตัวเอง ซึ่งแน่นอนไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าในผู้นำนะครับของทุกองค์กรสำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะคือการที่เราจะต้อง visible ก็คือการที่เราจะต้องอยู่กับทีมนะครับไม่ใช่ว่าถึงเวลาเราไม่รู้หายไปไหน ผมยังเชื่อนะครับในเรื่องของการที่มี direct communication ถึงแม้เราจะมีเครื่องมือสื่อสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ก็ดีนะครับหรือ Facebook หรือต่างๆ แต่ผมว่าอันนั้นอาจจะใส่เข้าไปได้ไม่ครบนะคนรับสารอาจจะแปลผิดการเขียนนะครับที่เราจะส่ง message ไปนะครับให้ถึงตัวไม่ว่าจะเป็นทางทางอีเมลนะครับทาง ไลน์ นะครับหรือ Facebook ปกติเป็นคนสะสมนะครับในเรื่องของไอ้ตัว Word of Wisdom ต่างๆ ของต่างประเทศเนี่ยแล้วผมคิดว่ามันมาสะท้อนกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวีคเราสามารถที่จะเชื่อมโยง แล้วก็ชวนเขาคิดได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวีคเนี่ยมันบอกอะไรเรา แล้วทีมของเรานะครับหรือองค์กรของเราจะไปในทิศทางไหน ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ยังต้องทำจริงๆก็ก็ทำมาโอ้ยเป็นสิบปีแล้วครับทำมาเพียงแต่ว่าเลเวลของการทำก็คงขึ้นอยู่กับจำนวนพนักงาน แต่พอองค์กรใหญ่ขึ้นเป็นพันนะครับเป็น สองพันเนี่ยการที่จะไปบางทีเราไปเนี่ยนะครับเขาจำเราได้แต่เราจำเขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะส่ง message ไปถึงเขาก็อาจจะน้อยลง ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการในการสื่อสารใหม่ ทีนี้ข่าวสารมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ทุกคนอาจจะบอกว่าเออเราดูจากไลน์จากอะไรปัจจุบันเนี่ยนะครับดูกันค่อนข้างที่จะสั้นแล้วก็ไม่ลึก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลับมาทุกๆ ครั้งก็คือเรื่องของการอ่าน ซึ่งผมคิดว่าเป็นเบสิกที่สุดนะครับที่หลายคนอาจจะลืมไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวนะครับก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับตั้งแต่เด็กสายตาสั้นทุกวันนี้จริงๆสายตาสั้นนะใส่คอนแทคก็เพราะอ่านหนังสือนิยายกำลังภายในตอนดึกๆ ที่บ้านให้เข้านอนเสร็จก็ไม่ยอมนอนแอบอ่านนะครับส่องไฟฉายนะตั้งแต่สมัย โกเล้งนะครับแปดเทพอสูรมังกรฟ้าอะไรต่างๆ นั่นก็เป็นสิ่งที่สะสมมาเรื่อยๆนะครับพอโตขึ้นแล้วก็อ่านอย่างอื่นมากขึ้นนะครับพอเริ่มทำงานในเรื่องของการบริหารเนี่ยหลักๆ ก็ต้องไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ รวมทั้งเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเทคโนโลยีนะครับผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามแล้วก็ อ่านเพื่อจะเติมสิ่งเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีคนมาสรุปให้ย่อให้แม้กระทั่งอ่านให้เราฟัง ผมก็คิดว่าในที่สุดนะผมอาจจะเป็นอีกรุ่นที่ยังรู้สึกว่าการที่ได้สัมผัสกับหนังสือ การที่เราสามารถที่จะเปิดในแต่ละหน้านะครับได้การขีดเส้นใต้ในการที่จะพลิกกลับไปกลับมาเนี่ย มันก็ยังเป็นเสน่ห์นะครับและเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเรากลับมาทบทวนได้ แล้วก็เรายังสะสมมันนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายังจำเป็นอยู่ อันนี้เป็นของ ปีเตอร์ดรักเกอร์นะครับก็คือ Managing Oneself นะครับซึ่งจริงๆแปลโดย คุณพินโยนะครับซึ่งผมว่าอันนี้ เป็นการแปลที่ดีนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหาเนี่ยมันชวนให้เราคิดนะครับในผู้บริหารว่าจริงๆเราอะรู้จักตัวเองดีแค่ไหน ถ้าการที่เราสามารถรู้จุดแข็งจุดอ่อนของเรา ผมว่าเราจะสามารถนะครับที่จะสร้างความแตกต่าง อย่างที่เขาบอกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องพัฒนาจุดอ่อน ลบจุดอ่อน แต่เราพัฒนาจุดแข็ง แต่คำถามก็คือเรารู้หรือเปล่าว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ชอบเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย นะฮะคนเราต้อง develop ตัวเองเสมอ แล้วก็ต้องมี second career เตรียมไว้นะครับนะครับว่าเรา จบไปแล้วเกษียณไปแล้วเราจะทำอะไรนะครับ หลายคนนะครับไปเตรียมตัวหลังเกษียณ ซึ่งอาจจะช้าไปนะครับ ปกติเนี่ยผมว่าสัก ห้า ปีก่อนนะควรจะเตรียมได้แล้วนะครับว่าเราจะทำอะไร มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานที่จะต้องได้สตังค์อย่างเดียวนะครับ เป็นงานที่เราทำแล้วรู้สึกว่า ได้รับความสุขความพอใจในการให้ จริงๆ เล่มที่ชอบที่สุดนะครับ ผมบอกว่าเล่มนี้แต่คนไม่ใช่เป็น popular นะ ชื่อเรื่องว่า Steal Like Art Artist นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเขียนโดยนักเขาเรียกว่า Creative นะผมว่าในสายเขาเรียกว่าศิลปะหรือว่านักประชาสัมพันธ์ครีเอทีฟน่าจะอ่านนะครับ อันหนึ่งที่จำได้นี่เขาบอกว่า nothing is original ไม่มีอะไรหรอกครับที่เป็น ของแท้แล้วบอกว่า original แม้กระทั่งภาพอย่างเขียนของพิคัสโซการที่เราจะสร้างงานของเราได้เนี่ยเกิดจากการที่เราสะสมประสบการณ์ เราไปดูเยอะๆ อ่านเยอะๆ แล้วเราจะจำในสิ่งที่เราชอบจำส่วนที่ดีที่มันเหมาะกับเรามา แล้วเรามาสร้างผลงานขึ้นมาหรือมาเขียนเนี่ยแล้วเราบอกว่านี่คือของเรา แต่จริงๆ ถ้าเราดูแต่ละส่วนเนี่ยเราอาจจะ ก๊อปปี้ของใครก็ไม่รู้ แต่ว่ามันรวมกันเนี่ยเป็นผลงานของเรา เพราะฉะนั้น เขาก็บอกว่า good artist เนี่ย Copy ใช่ไหม Great Artist Steal เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมผมถึงบอกว่าใครอยากจะมาดูงานใครอยากที่จะมาเรียนรู้เนี่ยเราแชร์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนๆก็ตาม เพราะการที่มาดูแล้วอยู่ได้เห็นเนี่ยมันสามารถต่อยอดต่อไปได้นะครับแต่ยูไม่สามารถ copy passion กับ execution ในการทำงานไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคิดว่าเอ้ยมาดูนี่แล้วจะโหไปไปก๊อปเขาหน่อยสิไปทำอย่างนู้นเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือน เพราะว่าองค์ประกอบของการทำงานเนี่ยคนนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมณเวลานั้น มันไม่เหมือนกัน เรื่องการบริหารเรื่องธรรมะก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างนะครับมันก็คือธรรมชาตินะครับ อย่างเงี้ยผมก็จะอ่านหนังสือของสมมติท่านพระอาจารย์ปอประยุตโตอย่างเงี้ยนะครับ หรือท่านชยสาโรปกติเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่คอยกระตุ้นหรือกระตุกเรานะครับในการที่เราจะกลับมามองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเราได้มองรอบด้านหรือยังการที่เรา จะมองในมุมมองคนอื่น จริงๆกลับมาถ้าสมัยใหม่เขาคงพูดถึงเรื่องของ Design Thinking เรื่องของ Empathy แต่จริงๆในเรื่องธรรมะมีอยู่แล้วว่าเราต้องเข้าใจในมุมมองของอีกคนหนึ่งก่อนที่เราจะไปประเมินนะครับหรือไปตำหนิเขาเรื่องธรรมะต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น สิ่งที่สามารถช่วยให้เราในการทำงานและก็บริหารได้ หลังๆเนี่ยก็จะใช้วิธีอ่านแล้วก็ต้องขีดเส้นเหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าเราชอบตรงไหนนะครับสมัยก่อนยิ่ง จดออกมาด้วยซ้ำนะครับไอ้ quote ต่างๆ ผมยังเป็นมนุษย์อนาล็อกอยู่นะครับก็คือยังจดอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขกับการที่ได้เขียนไดอารี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันก็ไม่ไหวเพราะว่ามันมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะหนังสือบางทีก็อยู่ที่ถ้าเกิดน่าสนใจก็จะอ่านในแง่ของบทแรกบทหลังอะไรต่างๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันสนุกเนี่ยผมก็คิดว่าพยายามอ่านให้ครบนะครับทุกหน้านะครับ หลังๆก็จะเลือกนะฮะถ้าเกิดหนังสือมันสั้นหน่อยก็จะดีนะครับแล้วก็หนังสือภาษาอังกฤษ ผมว่าข้อดีของภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเขาก็จะทำ structure ไว้นะครับแล้วก็มีบทย่อให้เราจริงๆก็แหมเปิดเทรนด์เหมือนกันนะแหมตอนนี้เขากำลังฮิตอะไรนะก็ไป search ดูว่าอะไร จริงๆ ผมคิดว่าถ้าเป็นหนังสือเรื่องความรู้เรื่องของอะไรก็ต้องดูตามเทรนด์เหมือนกันเรื่องดิจิตอลเรื่องว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนบิตคอยมีไหมบล็อกเชนซึ่งมันไปเร็วมาก อันนี้ผมคิดว่าเราก็ต้อง keep up หรือเราอาจจะอ่านจากสิ่งที่เขาย่อมาแล้วนะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับมันก็กลับมาฮิตอย่างพวกบอกว่า why we sleep เนี่ยผมว่ามันก็เปลี่ยน mindset เราอย่างหนึ่ง การอ่านเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ผมเรียนนะครับว่าเราก็จะเลือกจำในสิ่งที่เราชอบแล้วมันตรงกับเรา แล้วมันก็จะรวมกัน อีกอันหนึ่งก่อนจะไปถึงการอ่านที่จะเข้าใจลูกค้า ตอนนี้ผมกำลังฝึกก็คือเรื่องของการเขียน เพราะการเขียนเป็นการกลั่นกรองกระบวนการคิด ถ้าเราอ่านแล้วเขียนได้นะครับ ผมคิดว่าเราจะสามารถหนึ่งสรุปใจความได้กระชับและก็สื่อสารได้ตรงนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับการสื่อสารก็ต้องยิ่งสั้นเหมือน Twitter เนี่ยต้องห้ามเกินกี่คำนั่นก็หมายความว่า ยูก็ยิ่งต้อง กลั่นกรองให้มากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่กลับมาเรื่องการบริหารนะครับ ก็คือการที่พออ่านเขียนเนี่ยเราจะสื่อสารถ่ายทอดยังไง ให้ ทีมงานหรือพนักงานหรือแม้กระทั่งลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อ ในขณะเดียวกันเวลาเรารับสารนะครับ เราไปเข้าใจลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยหลักๆ ก็คือการที่เราฟัง นะแล้วมาประมวลผล จริง ๆ เรื่องของ empathy เนี่ยจริงๆ เป็น basic ในแง่ของ marketing สมัยก่อนก็ทำกันมาแล้วนะวันนี้เพียงแต่เปลี่ยนกรอบวิธีคิด framework เป็น design thinking เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตัวเนี้ยนะฮะมันก็กลับมาช่วยเราในการที่เราจะวิเคราะห์นะครับลูกค้าจริง ๆ เราต้องกลับไปมองนะครับว่าในมุมของเขาต้องการอะไรมากกว่าถามว่าเราอยากจะให้อะไร ต้องเลือกขึ้นแล้วนั่นก็กลับมาในรูปแบบว่ามันก็จะถูกการถ่ายทอดผ่านการฟังนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนอ่านให้เราฟังหรืออ่านแล้วสรุป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นในรูปของตัวเพจต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นเวลาผมออกกำลังวิ่งตอนเช้าเนี่ยเราก็จะฟังก็เป็นเรื่องของไอ้ตัวพอดแคสต์ตอนนี้มันมีหลายเว็บมากหลายพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเรื่องของ จิตวิทยาหรือธรรมะเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็สอนทาง เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เรื่องนั้นมันดีนะครับ เราก็อาจจะไปซื้อหนังสือกลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้ แน่นอนเดี๋ยวนี้การสื่อสารก็มีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางต่างๆ แล้วก็ Facebook อย่างของเราเนี่ยตอนแรกก็เออไอ้ Facebook เขาบอกว่ามันเป็นส่วนตัว private แต่ผมว่าหลังๆเนี่ยความ privacy มันไม่มีหรอก แต่เราก็ยัง keep นะฮะปกติเราก็จะ ระวังในมุมที่ว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็มาค้นพบว่าเออจริง ๆ บางทีสิ่งที่เราโพสต์คิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์ แต่ก็เป็นประโยชน์กับบางคน มันเป็นแรงบันดาลใจ บางทีเห็นบอกว่าเราวิ่ง ทุกวันหรือว่าอายุขนาดนี้ยังวิ่งได้ ก็น้องก็บอกว่าเอ้ทำไมเขาจะวิ่งไม่ได้ อันนี้ก็เป็นมุมที่เราไม่คิดนะครับ หรือว่าเราทำงานหรือสื่อสารแบบนี้นะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็อยากจะทำบ้างนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันกระเพื่อมลงไปข้างล่าง สมัยเด็กๆเนี่ยเราก็คงได้คุยกันเราก็จะรู้ว่าเขาคิดยังไง วันนี้เวลาเราสื่อไปเนี่ย เราไม่รู้แหละ เพราะว่ามันห่างกันมาก ผมถึงบอกว่าในตัวของผู้นำในเรื่องของคนบุคคลสาธารณะหรือดาราเนี่ย นั่นคือทำไมเขาต้องระมัดระวังและประพฤติ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็น ชีวิตของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถส่งแรงกระเพื่อมให้กับคนได้ ถ้าคุณเป็นตัวอย่างที่ดี คุณเป็นสิ่งที่ดี ผมเชื่อว่าคนก็จะ pick up สิ่งที่ดี แรกๆก็ไม่เคยเนี่ยโควิดมาผมว่าทุกคนได้เริ่มลิ้มลองนะครับของซีรีส์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทางฝรั่งก็ดีหรือเกาหลีเนี่ย ผมว่าได้ลองแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเออทำไมนะเขาติดกันหรือว่ามันมีความแตกต่างนะครับอย่างที่เรียนว่า มันมีเรื่องวัฒนธรรมที่สอดแทรกเข้าไปมันมีเรื่องของเอ่อแนวคิดการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเพื่อนเจ้านายลูกน้องผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สร้างนะครับในแรงบันดาลใจว่าเรากลับมาเรื่องของการบริหารจัดการได้ไหมเบสิกผมว่าเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขาต้องการ attention ยังไงความรู้สึกผมว่า basic need ของคนไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า นะครับการต้องการความปลอดภัย basic need ต่างๆ recognition ผมว่าเหมือนกันทุกรุ่นเด็กก็ต้องการ ผมคิดว่า มันมัน blend นะครับมันผสมอยู่ในตัววันนี้ไม่มีแล้วที่เราจะบอกว่า หกโมงเลิกงานแล้วนะครับเจ้านายอย่าโทรมาเลยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นเวลาส่วนตัวครอบครัว ไลน์ไปถึงอีเมลไปถึงเนี่ยเราไม่มีเวลาทุกคนต้องการความรวดเร็วหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราต้องผสมมันไปด้วยกันเลยอ้าวงานเราก็ทำส่วนตัวแล้วก็ทำด้วยนะครับหลายครั้งผมบอกถ้าเกิดเราจะต้องไปตรวจงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็พาลูกเราไปด้วยภรรยาไปด้วยก็ไปดูไปกินขนมเขาก็เห็นเราทำงานเขาก็จะได้เจอเพื่อนร่วมงานเขาก็สบายใจนะครับว่าเรามาจริงหรือวันธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเราเลิกดึกนะครับเราบอกว่าเอาไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะไปส่งลูกที่โรงเรียนได้เข้าสายหน่อยนะครับผมคิดว่าตัวนี้มันคือการผสมนะครับส่วนเวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่คนนะครับว่าเราเองอาจจะต้องมีเวลาที่จะ reflect ตัวเองบ้างแต่ละคนผมเชื่อว่ามีวิธีการผ่อนคลายวิธีการอยู่กับตัวเองที่ต่างกันเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นองค์รวมผสมผสานไปหมดแล้วนะครับมันแยกไม่ได้ เหนื่อยบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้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 เหลือบ่ากว่าแรงนะครับผมคิดว่ากลับทำให้เราสามารถคิดอะไรใหม่ๆได้หลังโควิดก็ต้องสู้ต่อไปครับ <laughs>